V-Serve สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโบจะขอแนะนำระบบ V-Smart Clearance ซึ่งเป็นนวัตกรรมซอฟต์แวร์เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่ใช้บริการของ v-serve ซึ่งพัฒนาต่อยอดจากระบบพิธีการศุลกากรแบบ Paperless เชื่อมโยงกับโปรแกรมบริหารจัดการรับข้อมูล Invoice ทั้งขาออกและขาเข้าทางอิเล็กทรอนิกส์ เปลี่ยนเป็น Digital Invoice โดยแปลงข้อมูลเป็น Excel file เชื่อมโยงกับระบบ ERP System ซึ่งเป็นโปรแกรมหลักตั้งแต่ขั้นตอนการจัดทำใบขนสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ โดยระบบจะเข้าไปจับรหัสสินค้าของลูกค้า ซึ่งอยู่ใน Custom Tariff Big Data Master Profile เพื่อใช้ในการจัดทำใบขนสินค้า โดยไม่ต้องมีการ re-key re-print ทำให้มีความถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว ระบบจะประมวลผลเพื่อออกแผนการทำงานให้มีการรับสินค้าหรือจัดส่งสินค้าตรงตามเวลาที่ได้มีการกำหนดไว้กับลูกค้า โดยโปรแกรมจะออก e-shipment planning เชื่อมโยงกับคอมพิวเตอร์ของลูกค้าในสถานะแบบ Real Time ลูกค้าจะเห็นถึงรายละเอียดสินค้าและสถานะการขนส่ง เชื่อมโยงกับการจัดรถบรรทุก และการควบคุมรถบรรทุกผ่านระบบ e-Truck System พร้อมทั้งเห็นรหัสการควบคุมความเสี่ยงสินค้า ตั้งแต่ขั้นตอนการรับสินค้าจากท่าเรือ หรือรับสินค้าจากโรงงาน ลูกค้าสามารถติดตามการทำงานผ่านทั้ง PC และสมาร์ทโฟนได้แบบ 24 ชั่วโมง พร้อมทั้งสามารถเลือกดูข้อมูลย้อนหลังได้นานถึง 3 ปี โดยระบบทั้งหมดนี้จะทำให้การบริการด้านพิธีการศุลกากรของ v-serve สะดวก รวดเร็ว และสามารถติดตามขั้นตอนการทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วย V-Smart Clearance